ความเสียหายอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการเปิดแผลอีกอย่างหนึ่งที่ถูกปิดบังเอาไว้ด้วยหรือเปล่า หลายๆส่วนกำลังถามหาความจริงว่ามีส่วยจากธุรกิจสีเทาจ่ายไปยังเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเสียงจากสสพรรคก้าวไกลในสภาเมื่อวานนี้ค่ะ
เงินส่วยครับ เราเรียกกันในภาษามลายูว่าดุวิรายกัง รายกังในความหมายนี้เป็นภาษาที่มาจากภาษาไทยครับ เหมือนลิสต์รายการ เงินรายการที่จะต้องมีการจ่าย ข้อมูลข้อมูลในพื้นที่นี่น่าตกใจมากครับ จริงเท็จเช่นไรผมอยากรบกวนทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง อยากให้รัฐบาลกำชับดูแลนะครับ สร้างความกระจ่างในเรื่องนี้ สินบนที่เกี่ยวข้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบ หน่วยงาน ทั้งระดับพื้นที่ระดับอำเภอจังหวัดภาคและหน่วยงานส่วนกลาง กลายเป็นมูโนะเนี่ยไม่ต่างกับศูนย์ราชการเลยนะครับ เป็นที่รวมของบรรดาหน่วยงานราชการต่างๆ ที่รับประโยชน์จาก ธุรกิจสีเทาเหล่านี้ มีการตั้งคำถามมีตั้งประเด็นด้วยนะครับ ว่ามีส่วยนักการเมืองด้วยนะครับ ผมพบว่าความอึดอัดของผู้คนหลังจากเหตุการณ์มีสองแบบครับ นอกจากความอึดอัดอัดอั้นตันใจจากผลกระทบซึ่งหน้าที่พวกเขาเจอแล้ว การเปิดเผยเรื่องราวที่อยู่ใต้พรมเหล่านี้ก็ยากที่จะอธิบายต่อคนนอกอย่างผมนะครับ ทีนี้ประเด็นที่ควรต้องเตรียมเอาไว้ก็คือการฟื้นตัวและปรับตัวของเครือข่ายธุรกิจสีเทาหลังจากเหตุการณ์นี้
ดิฉันสอบถามความคืบหน้าทางคดีโดยคุยกับพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะก็สอบถามไปถึงความคืบหน้าในการจับกุมผู้ต้องหาสองคนสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของโกดังนะคะซึ่งการข่าวก็ยังคงยืนยันว่าทั้งคู่ยังคงหลบหนีเคลื่อนไหวอยู่บริเวณตะเข็บชายแดนของมาเลเซียด้านที่ติดต่อกับพรมแดนไทยค่ะการประเมินว่าจำนวนสินค้าในโกดังที่เกิดระเบิดขึ้นมาตอนนี้ยังคงไม่สรุปอย่างเป็นทางการค่ะแต่ทางผู้บัญชาการก็บอกว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ตันแต่ยังคงไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะว่า สามถึงห้า ตันนี้มันมีเส้นทางในการเข้ามาในพื้นที่ได้อย่างไรรวมไปถึงคำให้การของตำรวจที่ถูกพาดพิงว่ามีการรับเงินสินบนหรือส่วยมูโนะที่ถูกเรียกกันตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่ามันเป็นไปตามกระแสข่าวหรือไม่ยังคงขอเวลาในการทำงานอยู่ค่ะการตรวจสอบข้อมูลที่มีรายงานอ้างถึงเส้นทางการนำเข้ามานอกจากจะเป็นทางด่านทางบกแล้วนะคะที่ดิฉันเล่าไปเมื่อสองวันก่อนยังพบข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นด่านทางเรือขึ้นมาที่สงขลาและชลบุรีค่ะซึ่งเฉพาะที่สงขลาก่อนหน้านี้ทางจังหวัดเคยลงไปสแกนแล้วนะคะก็พบกลุ่มผู้ประกอบการนำเข้าที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องห้ารายด้วยกันแต่ถ้าจำกันได้ค่ะดิฉันเคยบอกไปแล้วครั้งหนึ่งว่าพลุและดอกไม้ไฟที่ขายอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ถูกส่งมาจากผู้ประกอบการรายหลักๆราว สองถึงสาม แห่งด้วยกันซึ่งพวกเขาก็ขออนุญาตมาอย่างถูกต้องนะคะ ไปดูประกาศกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าฉบับนี้ค่ะดิฉันขอยกมาเป็นตัวอย่างจะพบว่าช่วงเวลาหลักๆของปีที่กอรมนเขาห้ามไม่ให้มีการซื้อขายพลุดอกไม้เพลิงทุกชนิดก็คือช่วงเดือนรอมฎอนค่ะเท่ากับว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุอย่างช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อขายได้แต่ทีนี้คุณผู้ชมผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะต้องวางแผนออเดอร์กันล่วงหน้านะคะตามอายุของใบอนุญาตที่กอรมนภาคสี่เขากำหนดเอาไว้หกเดือนต่อฉบับซึ่งในช่วงหกเดือนนี้ค่ะผู้ประกอบการเขาก็จะต้องไปแจ้งว่าเขาจะขายให้ใครปริมาณเท่าไหร่จะขนย้ายไปยังจุดไหนของสามจังหวัดและสี่อำเภอของสงขลาบ้างนะคะปริมาณที่จะไปส่งในแต่ละจุดมีอยู่เท่าไหร่ถ้าหมดใบอนุญาตอยากจะขนย้ายต่อก็ต้องขอกันใหม่ค่ะไทย พี บี เอส ตรวจสอบพบว่าโกดังที่เกิดเหตุขออนุญาตเคลื่อนย้ายพลุและดอกไม้ไฟจากบริษัทส่งออกมาจากหาดใหญ่ครั้งแรกเมื่อราวๆสิงหาคมปีหกห้าจนถึงมกราคมปีหกหกค่ะแต่ต่อมาก็มายื่นขอหนังสืออนุญาตอีกครั้งเมื่อ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาแต่ครั้งนี้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้ายังไม่อนุญาตค่ะเพราะเอกสารไม่ครบและไม่ได้ยื่นเอกสารกลับมาตามที่เจ้าหน้าที่ระบุเพิ่มเติมดังนั้นนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ต้นปีนี้ที่ผ่านมากอรมนภาคสี่ส่วนหน้ายังไม่ได้ให้อนุญาตในการเคลื่อนย้ายพลุดอกไม้ไฟกับผู้ประกอบการรายใดเลยค่ะ
ความเชื่อมโยงของบริษัท ร้านค้าต่างๆว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่หรือไม่อย่างไรถ้าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนนี้ทางผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ก็จะเซ็นอนุญาตให้มีการขนย้าย ดอกไม้เพลิงพลุหรือประทัดเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อส่งให้บริษัทผู้ประกอบการ
คุณผู้ชมทราบไหมคะอาเซียนเนี่ยเป็นตลาดใหญ่ของสินค้าประเภทพลุและดอกไม้ไฟเลยนะคะมีมูลค่ามากกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะไทยนี่ก็มีน้ำหนักไม่แพ้ใครเลยนะคะมีสัดส่วนคิดเป็นร้อยละสามสิบเก้ากว่าๆของมูลค่าตลาดเลยค่ะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของอาเซียนมาโดยตลอดไปค้นในรายงานของสำนักงานสถิติสหประชาชาติก็เลยพบว่าประเทศคู่ค้าเขาต้องรายงานด้วยนะคะว่าเขาขายพลุดอกไม้ไฟให้กับใครบ้างเอาเฉพาะของไทยเนี่ยส่งมา เก้าสิบสี่ล้านกิโลกรัมในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ค่ะทีนี้เราเลยมาเทียบกับพิกัดศุลกากรที่มีการแจ้งในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง หก เดือนแรกของปีนี้ค่ะปรากฏว่าไทยแจ้งการนำเข้ามาเก้าสิบ ล้านตันเศษ เก้าสิบ ล้านกิโลกรัมเศษๆนะคะคิดเป็นมูลค่าการนำเข้าก็ราวๆ สองพันห้าร้อย กว่าล้านบาทค่ะนำเข้ามาจากจีนมากที่สุดกว่า เก้าสิบ ล้านกิโลกรัมคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งพั พันเก้าร้อย ล้านบาท แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงเวลาค่ะ พอเราไปดูก็จะพบว่าไทยเนี่ยนิยมนำเอาเข้าพลุและดอกไม้ไฟมามาก ในช่วงมีนาคมไปจนถึงพฤษภาคมนะคะ ก็ดูจะไปสอดคล้องกับปฏิทินเดือนรอมฎอนค่ะ ซึ่งมักจะขยับขึ้นเร็ว สิบถึงสิบเอ็ด วัน เมื่อไปเทียบกับปฏิทินสากลนะคะ และในหนึ่งปีก็จะมีวันรายออยู่สองครั้ง ซึ่งในช่วงเวลาเหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นที่นิยมกับการใช้สินค้าประเภทนี้นะคะ แต่ตัวเลขจากประเทศคู่ค้าที่แจ้งไปยังสหประชาชาติ ว่านำส่งสินค้าประเภทนี้เข้ามาในไทยเนี่ยมันกลับไปมากกว่าตัวเลขที่ไทยรายงานการนำเข้ามา สี่ ล้านกิโลกรัมค่ะ ตัวเลขที่หายไปมันเป็นไปได้ยังไง การสำแดงเข้ามามีความคลาดเคลื่อนหรือไม่ แล้วในจำนวนที่ไทยนำเข้ามา เราเอาไปใช้งานอะไร กระจายสินค้าต่อไปที่ไหนบ้าง ตัวเลขแจ้งการนำเข้ามาสมดุลกับการใช้งานจริงในประเทศ หรือการเพิ่มมูลค่าด้วยการส่งออกมากน้อยขนาดไหน สิ่งที่เป็นปริศนามากไปกว่านี้ก็คือ แล้วโครงสร้างตลาดสินค้าประเภทนี้มันเป็นยังไงกันแน่ค่ะ มันสอดคล้องกับวิถีชีวิต วิถีวัฒนธรรม ซึ่งสิ่งสำคัญที่เราต้องพูดประเด็นนี้ก็คือมันนำไปสู่การวางแผนความปลอดภัยให้กับประชาชน